มาเลยครับพี่น้องรถขวัญใจคนจนคนลากหญ้า รถเก๋งเกียร์ออโต้กับค่างวดเดือนละ สองพัน โอ้โหถูกขนาดนี้แจกดีกว่ามั้งไอ้เสม <laughs> มันเนี่ยขับได้ไหมพี่หรือเอามาปลูกสะระแหน่ <laughs> โอ้เดี๋ยวก็บูลลี่กันอีกโอ้โห
บูลลี่ พูดจาหยาบคาย
<laughs> เออจะมาดูถูกหรือกันนะพี่น้องมันก็ขับได้ปกตินี่แหละ
เออ
นะแต่อ้ายก็บ่ได้อยากขายแพงขายเออสร้างบ้านสร้างตึกเออขายแพงไม่เป็น
ครับ ขายแพงไม่เป็น เออ เออ
วันนี้จัดนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ให้ สภาพอาจจะเลอะเทอะสกปรกโสโครกคือยังคนรีวิว
ครับ เออ
เพราะว่ารถยังไม่ทำความสะอาด
อา
นะน้ำก็ยังไม่อาบคือยังคนรีวิวแปดมือแล้ว
ครับ แม่นแปดมื้อ โอ๊ย ส่างบ่อยากอายปากเนาะ
ค่างวด สองพัน
ป๊าด ผ
เอาไหมวัยรุ่น
ผมเผ้าเจ้าคือเป็นจั่งซั้นน้ออ้าย ฮะ
โอ้บ่ได้หลับบ่ได้นอนเวียกการงานหลายคนโทรเข้ามาหลายจนกูที่ตายแล้ว
ครับ
บ่ได้เสาพักเสาเมื่อยเลย
อืม
นะรองเท้าก็บ่ใส่ใส่แม่งเกิบนี่ทุกมื้อนี่
อืม
นะเมียเมียก็บ่มีเออเมียก็บ่บ่ดูแลเอ้ยบ่ดูแล
อืม เมีย มีเมียก็บ่มีคนดูแล
ไม่แสนห้าปีสิบเก้าเอาเขาเรื่องรถตัวสัว
เออ
นิสสันมาร์ชสีฟ้าน้ำทะเลจืด
จืดอีกแล้วบ่
กับค่างวดสองพัน
แต่แม่นเจ้าไปทะเลบ่ถูกบ่อ้าย ไปแต่ทะเลจืดอย่างเดียวเลย
ทำไมถึงจืดครับเมื่อกี้ได้ลิ้นเลียแล้วมันไม่เค็มเลย
ครับ ไม่เค็มไม่เค็ม
มันเลยจืดๆอยากให้เค็มก็ต้องเอาเกียร์มาทาไว้
เออ อา
เจ้าเป็นบ้าเจ้าไปเลี้ยรถอย่างเงี้ยเจม
เจ้าอดอยากเลียบ่ เจ้าอยากเลียบ่อ้าย
ใช่แล้วมันนักเรียนในตำนานเนี่ยแล้ว
อ๋อ
อ้าวกระจกไฟฟ้าไม่แสนห้ารถใช้งานในเต็นท์นี่แหละวันนี้จะเอามาขาย
อืม
นะขายพอได้ใช้หนี้ใช้สิน <laughs> จะกลับบ้าน
นี่
สงกรานต์
แต่แม่นทุกข์แต่แม่นยากเนาะ หนี้หลายปานนั้นเลยบ่อ้าย
ยังไม่ได้ล้างหรอกอาจจะเลอะเทอะสกปรกมอมแมมเดี๋ยวล้างให้
เออ
นะ สองพันไหวไหม
ไหวๆลด
เออถ้าไหวก็โอเค
ลดให้อีกหน่อยได้ไหม?
เออถ้าไหวก็เอาไปจะไม่ลด
ครับ
แต่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะลดให้อีกสองหมื่น
เออ ก็ยังชั่ว
<laughs> เออไหวไม่ไหว
ไม่ไหวๆพี่
โอเคไม่ไหวครับ
ครับ
ไม่ไหวครับพิมพ์ครับว่าไม่ไหวจะให้ส่วนลดสองหมื่น
อา
ถ้าไหวครับไหวครับ เดี๋ยวจะบวกราคาขึ้นอีกสี่หมื่น
โอ้
<laughs> เพราะว่าขายถูกเกินไงเออ
เออ ขายพอได้ใช้หนี้
เออ ปีสิบเก้านะเดตัวเดไลท์ด้วย
อืม
ทะเบียนสระแก้วครับ
อืม บอกทำไม
ฮะก็บอกไงว่าทะเบียนสระแก้วครับ
เพื่อ
เครื่องเดิมๆสายพันธุ์มีดังกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กเวลาขับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ตามสภาพไหมเนี่ย
ฮะ
ขายตามสภาพไหม?
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
อ๋อ
นะแต่ถ้าอยากหายก็ทาเกียร์บีไว้
อา
เกียร์บี ดูดิหัวน็อตไม่ขยับเลยนะ
อ่า
ไม่ได้ล้างเลยแผ่นเพจเลย
รถเคยตีลังกามาไหมพี่
ฮะ
เคยตีลังกามาไหม
รังกาไม่เคย
ครับ
จมน้ำอาจจะมีบ้าง
อาบ
<laughs> โอ้โห ว้าวไปดิเอ้ย ไม่มีหรอกรถตีลังกาก็ให้ดูหัวน็อตอยู่มันไม่เคยถอดไม่แกะ
เออ แล้วจมน้ำจริงไหมพี่
ฮะ
จริงไหม
อืมจมเท่าหัวนี่โปรตีนนี่เออ <laughs> อ้าว ฟ้าน้ำทะเลจืด หนึ่งจุดสอง โฉมปี สองพันสิบเก้า ขายถูกๆขวัญใจคนจนขวัญใจคนลากหญ้าเอาไปต่อมือต่อตีนเอาไปสร้างเนื้อสร้างโตพาพ่อพาแม่พาปู่พายาไปหาหมูหาหมอนะเอาไปทำมาหากินนักศึกษาจบไหมนะอย่าฟ้าวหาวอย่าขับหรูหราเกินโตหลายนะเอานี่ ไปทำมาหากินครับกับค่างวด สองพัน ปีแรกออโต้ด้วยปีที่สองผ่อน สี่พัน กว่าตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับลูกจ้างรายวันบริเดิน statement บ่มีประกันสังคมลูกจ้างรับเงินสดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภเงินเดือน แปดพัน เงินเดือน เจ็ดพันห้า <laughs> เงินเดือน เก้าพัน นะอ่าข้าราชการเงินเดือน หกพัน ก็มีโทรมาหาไอ้
อืม
<laughs> ซื้อได้บ่ไอ้เงินเดือน หกพัน มา เอาคันนี้ไปผ่อน สองพัน ไม่ไหวก็ให้มันดูไป
อืม
ถ้าบอกว่าผ่อนไหว จะบวกราคาขึ้น สองหมื่น
อืม
ไอ้สี่หมื่นแต่ถ้าบอกว่าผ่อนไม่ไหวจะลดราคาให้อีก
ครับ
สองหมื่น
ปาด
ผ่อนไหวหรือไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
โอเค <laughs> อ้าววิธีการจองครับกดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกการดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว ยังไงขับได้นะไม่ใช่ไว้ปลูกสาระแหน่แล้วกันนี้ รถขวัญใจคนจนมาร์ทปีสิบเก้าเกียร์ออโต้ผ่อน สองพัน ไหวไหม
ไหว
ไหวไหม
ไหว